สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้กับเพจร้านณ Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญแล้วก็ช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ ก็วันนี้ก็พยายาม หาความรู้ใหม่ๆนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นความรู้ที่บางคนก็รู้แล้วก็มาทบทวนกันนะครับ กับเรื่องเหรียญต่างๆนะครับ ก็วันนี้ ก็มาพูดคุยกันนะครับ พยายามเน้นทำคลิปลง YouTube บ่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ตั้งใจมากนะครับ ก็อันนี้นะครับ รายการที่ทางร้านรับซื้อนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปเริ่มกันวันนี้มีอะไรฝากเพื่อนๆกด ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์อะไรก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมเพื่อที่จะได้นำ ข้อมูลและความรู้ต่างๆ มานำเสนอเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ความจริงวันนี้ที่ผมตั้งใจจริงๆก็คือ จะมานำเสนอเกี่ยวกับ เรื่องเหรียญนะครับ ที่มีน้ำหนักเกินเหรียญ ที่ผมมีนะครับสะสมไว้มีเหรียญตัวเปล่าเหรียญตัวเปล่าคือเหรียญที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปทีนะครับเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ยังทำไม่ได้เพราะว่า มันเหรียญพวกนี้ถ้าจะพิสูจน์ ต้องใช้กับเครื่องชั่งนะครับ เครื่องชั่งผมก็ซื้อมาแล้วแหละ ซื้อมาเพื่อที่จะทำ เหรียญตัวนี้ให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ แต่ว่ามัน น้ำหนักมันไม่ เหมือนกับไม่ตรงอะครับ ไม่เสถียรผมก็เลยเดี๋ยวว่าผมรอ เครื่องชั่งตัวใหม่ก่อนดีกว่าที่มันโอเคกว่านี้แม่นยำกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบ อะไรได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูก็ได้ว่าเหรียญที่ผมมี ที่ผมอยากจะนำเสนอมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ นี่ตัวเปล่า การพิสูจน์ก็คือชั่งน้ำหนักนะครับ ความจริงตัวนี้มันต้องได้ 3.4 กรัมนะครับ เป็นเหรียญบาทซีรีส์เก่า แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกครับ เครื่องชั่ง อาจจะยังไม่ได้มาตรฐานนะครับรอเครื่องชั่งแล้วก็ทำอีกทีดีกว่าทำคลิปอีกทีนึง นี่ชั่งให้ดูนะครับเนี่ยครับน้ำหนักมันจะหายไปนะครับ อันนี้ตัวเปล่า 3 กรัม ความจริงมันจะต้องมีน้ำหนัก 3.00 แต่ว่า อาจจะด้วยเครื่องชั่งหรือว่าอะไรสักอย่างนี่ครับ อันนี้ผมสั่งมา จากเพื่อนๆในเฟซนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่แม่นยำพอ นะครับ อันนี้คือเหรียญที่ผมจะนำเสนอก็คือ เหรียญน้ำหนักเกิน ก็ยังทำไม่ได้ในตอนนี้ เพราะว่า มันก็เกินค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอเครื่องชั่งก่อนดีกว่านะครับ ก็เราขอเลื่อนเหรียญ กลุ่มนี้ไปก่อนยังไม่ทำคลิปนะครับ ก็ ความจริงผมเจอตัวนี้ด้วยผมไปรื้อมา อันนี้คือเหรียญปลอมนะครับ ที่ผมสะสมไว้ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ โอกาสต่อไปอะที่ผมจะมานำเสนอนะครับเหรียญปลอมพวกนี้ ผมซื้อมาเยอะเลยนี่นะครับ สังเกตยังไงดูยังไงว่ามันปลอม อันนี้นะครับ เหรียญปลอมแท้ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวชั่งให้ดูบางเหรียญ นี่ 8.89 เหรียญ10น้ำหนักควรจะเป็น 8.5 นะครับ อันนี้ก็คือปลอมเดี๋ยว ค่อยถ่ายคลิป วันหลัง เรื่องเหรียญปลอมนะครับฝากไว้2เหรียญเหรียญปลอม1เรื่อง1คลิปแล้วก็เหรียญบาท พวกนี้นะครับเหรียญตัวเปล่าเหรียญน้ำหนักเกินอะไรพวกเนี้ย อีก1คลิป ยังค้างเพื่อนๆอยู่นะครับก็ ไหนๆก็มาแล้วขอสัก1เรื่อง เป็นเรื่องนี้ดีกว่านี่นะครับ เหรียญ2บาท นี่นะครับสีเงิน จะเป็นหลอดนะครับตัวนี้ ที่ผลิตออกมา หัวข้อก็คือ ถ้าเจอแบบนี้นะครับเหรียญเป็นหลอด อย่าไปแกะนะครับเพื่อนๆ ราคาตกทันทีเลยนี่นะครับอันนี้ก็คือผมซื้อมา ซื้อจากในกลุ่มซื้อขายต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับได้เห็นภาพนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ2บาท สีเงินเหรียญ2บาทสีเงินจะผลิตมาใช้ในปี 48 49 แล้วก็ 50 แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีทอง ในปี 51 นะครับอันนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆอย่าไปแกะดูนะครับ นี่นะครับ เน้นนะครับถ้าไปแกะเมื่อไหร่นี่ ราคาตกทันทีเลยนะครับอันนี้ บรรจุ50เหรียญ ราคา จริงๆ100บาทนะครับแต่ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีผมก็รับซื้อนะครับสภาพนี้นะครับ ทั้ง 48 49 นะครับราคา200ถึง300บาทนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับทักกันมานะครับ ถ้าช่วงไหนผมได้เยอะก็อาจจะรับที่200 250 300อยู่ที่ช่วงจังหวะด้วยนะครับว่าถ้าผม มีเยอะผมก็ต้องชะลอในการรับนะครับอันนี้ก็คือ แต่ถ้าเก็บไว้อะไม่เสียหายถ้าเพื่อนๆเจอหรือเพื่อนๆไปรื้อเจอ ตามในบ้านนะครับของเก่าถ้าเป็นหลอดแบบนี้ เพื่อนๆไม่รู้ว่าปีพ.ศ.อะไรอาจจะเป็น เห็นด้านหัวทั้งสองด้านก็อย่าไปแกะดูนะครับมันมีวิธีดูนะครับว่า ปีไหน ยังไงนะครับนี่นะครับวันนี้ก็ มาฝากเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเรื่อง2บาทนะครับเพราะว่า นี่ 48 49 นะครับ รับซื้อนะครับ เป็นหลอดแบบนี้ 200 ถึง 300 บาท แต่ตัวนี้ รู้สึกว่า ผมซื้อมาหลอดละ 200 นะครับ ในกลุ่ม พี่ๆแอดมินกลุ่มเขาแบ่งให้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆจะขายผมก็ ขอประกาศรับซื้อที่ 200 แล้วกัน เพราะว่า ถ้าเกิน 200 ก็ แอดมินเขาแบ่งให้ผมได้นะครับ ก็ยังไงก็ 200 นะครับเพื่อนๆ ถ้ามีก็ ทักกันมาได้เลย จากราคาหน้าเหรียญนะครับ 100 บาท นี่ 100 บาทเพื่อนๆอย่าไปแกะนะครับ บรรจุ 50 เหรียญ ขอประกาศรับซื้อเลยแล้วกัน หลอดละ 200 บาทนะครับเพื่อนๆ นี่ 48 กับ 49 แต่ว่าถ้าเป็นหลอดในตำนาน ปี 2550 ราคาจะสูงมากนะครับ หลักพันนะครับ ก็ ถ้ามีก็ ทักกันมาได้นะครับ ตัวนั้นนะครับ 2550 ผมก็รับนะครับ ราคาจะสูงขึ้นมาอีก ไม่ต่ำกว่าพันแน่นอนนะครับ 2550 เป็นหลอดนะครับ นี่ สรุปนะครับเพื่อนๆ เหรียญ 2 บาทสีเงินที่ผลิตมาใช้หมุนเวียนนะครับ 3 ปี พศ ปี 48 49 แล้วก็ 50 ปีที่มีราคาที่สุดก็คือปี 2550 นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าเผื่อ มือใหม่นะครับ เลื่อนมาเจอคลิปของผมก็เป็นความรู้นะครับ ปี 2550 มีราคาที่สุด อาจจะ กลับมาทำคลิป เพื่อให้ได้เนื้อหาสาระมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง 2 บาทอีกสักคลิปหนึ่ง ขอผมเตรียมอุปกรณ์อีกนิดนึงนะครับ แล้วผมจะมานำเสนอข้อมูลต่างๆให้เพื่อนๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ อย่างที่กล่าวไว้นะครับ แต่จริงๆจะทำเรื่องเหรียญบาท error นะครับ แล้วก็พวกเหรียญปลอมต่างๆนะครับ แต่พอดีเครื่องชั่งมัน ไม่โอเคอ่ะ มันจะ ดูลำบากแล้วก็จะไม่ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวรอหาเครื่องชั่งที่ เสถียรกว่านี้แม่นยำกว่านี้นะครับ แล้วผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ อันนั้นให้เพื่อนๆดูครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้กับเหรียญ 2 บาทแบบหลอดนะครับ เจอเหรียญแบบหลอดชนิดไหนก็ตามนะครับ อย่าไปแกะนะครับ แกะเมื่อไหร่ราคาตกทันทีเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะเก็บรักษาเหรียญพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ถุงนะครับ ถุงซีลแบบนี้ก็ได้ใส่ถุง มันจะ ช่วย รักษาสภาพอันนี้ได้ดีกว่านะครับเพราะว่าห่อมากับกระดาษเป็นกระดาษแบบนี้ครับนี่นะครับ เหรียญหลอดแบบนี้เวลาจะใช้นะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำให้แกะนะครับแต่ว่า วิธีการใช้เขาก็จะแกะตรงนี้ครับหมุน หมุนออกแล้วก็ใช้ทีละนิดนี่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 ประมาณนี้นะครับหมุนหมุนหมุนออกนะครับมันมีวิธีแกะอยู่นะครับแต่ว่า อย่าไปแกะนะครับเพื่อนๆ แกะแล้วราคาตกทันทีเลยนะครับเหรียญ2 บาทแบบหลอดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าเหรียญหลอดละ100ผมรับซื้อ200นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับถ้ามีเยอะๆก็ แบ่งมาให้ผมบ้างนะครับเผื่อว่าผมจะได้เอามาทำเป็นคลิป ในครั้งต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ถือว่ามาคุยกัน สนุกสนุกนะครับ ได้ ความรู้อาจจะไม่มากแต่ก็ พยายามไม่ให้ห่างไปจากช่อง YouTube นะครับพยายามทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับถ้าผม มี ตัวเหรียญแล้วก็มีข้อมูลผมก็จะมาทำคลิปนำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้นะครับก็คอมเมนต์บอกได้หรือว่า แอดไลน์นะครับทักทายกันมาคุยกันได้นะครับ Line ID ของผมนะครับ 0954124443 นะครับส่งเหรียญมาขายก็ส่งมาทาง LINE ได้เลยนะครับ 0954124443 จะตอบกลับ แน่นอนนะครับอาจจะช้าหน่อยเพราะว่า มีคนทักมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ผมก็มีงานประจำด้วยก็จะทยอยตอบไลน์เพื่อนๆนะครับ ตอบแน่นอนครับอาจจะช้าหน่อยนะครับเน้นทักไลน์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่อง Saranrom Coin Channel นะครับเพื่อนๆสาระความรู้เรื่องเหรียญนะครับ ที่จะมีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเหมือนที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับ เหรียญเล่นคนเดียวไม่สนุกนะครับผมก็พยายาม นำข้อมูลมานำเสนอเพื่อที่จะ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมเล่นสะสมกับผมนะครับ ถ้ามีเยอะๆก็แบ่งปันมาให้ผมบ้างนะครับตามรายการที่ผม ประกาศพวกนี้ผมรับซื้อหมดนะครับ ก็ ตอนแรกก็จะทำคลิปสั้นๆอันนี้ก็มาประมาณเกือบ12 นาทีแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ รับชมสละเวลารับชมจนจบนะครับก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ